ครับ
วันนี้
ท่านพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป๊กทอง
เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
นะครับ
อันนี้มีจองเหรียญวัตถุมงคลนะคะท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก
ท่านสสระวีเล็กอุทัย ท่านวีระรัตนสิริกุลชัยประธานมูลที่อุตรดิตถ์สงเคราะห์นะครับและคณะ
ที่อุตรดิตถ์นะคะ
นะครับ ท่านพิษณุราชชัยเจริญกิจประธานหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านผู้ว่าสิริวัฒน์บุภาเจริญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ด้านเหนือเลยครับองค์แรกเลย
ครับ
บรรยากาศนะคะ
ก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ได้อ่านรายนามนะครับได้เมตตานะครับในการ ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เรารอสักครู่หนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะได้ให้พรนะครับเราจะได้รับพรอันเป็นมงคลและหลังจากนั้นจะได้ประสิทธิ์น้ำพุทธมนต์นะครับจะได้ประสิทธิน้ำพุทธมนต์นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับขอโอกาสให้ท่านผู้มีเกียรติได้ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับจะเคนจตุปัจจัยธรรมพร้อมภัตตาหารนะครับในส่วนของทางด้านล่างนะครับได้เรียนเชิญอีก4ท่านนะครับ
เสก เหรียญนี้นะคะ อันนี้เขาจองเหรียญวัตถุมงคลท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะ ที่อุตรดิตถ์
รายนามผู้ถวายพระสวดมหานาคนะครับ4ท่าน ท่านแรกขอเรียนเชิญครับคุณสุรชัยวานิชปกรณ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านที่2พันตำรวจเอกไกรสิทธิ์พรหมปฏิมาผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอุตรดิตถ์ท่านที่3สจ.ชราวุฒิบุญเกตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์และท่านที่4นางสาวนิชาพัฒน์สว่างเดชารักษ์ได้ถวายปัจจัยที่องค์สวดมหานาคทั้ง4รูปด้านล่างครับเชิญครับ รายนาม4ท่านครับ
ครับหลังจากที่ได้ประเคนแล้วเรารับพรพร้อมกันแล้วครับจะได้กราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้บันทึกภาพนะครับบริเวณทางด้านหน้าอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักนะครับก็ขอโอกาสนะครับ ทางด้านล่างพร้อมแล้วนะครับจะได้ อนุโมทนากถานะครับ
ครับขณะนี้ด้านล่างพร้อมแล้วที่จะถวายปัจจัยให้กับพระสวดมหานาค นะครับในพิธีพุทธาภิเษกทั้ง4ท่านครับ ข้างล่างพร้อมแล้วครับ
ยะถาวริวหาปุราปริเรนติสาคนังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิติตังเปตังตุมหังกปเมวะตมิจตุสเพเรนตุสังกปาจันโทปนดาโสยถามณิโชติลาโสยาทา
สาธุสาธุ
สัพเพติโย
วิวาจันตุสัพพโล
วิวัชชัน ตุสัพพะโร
โควินาศตุมาเต
สัตุมาเตภวัตวันต
ภวัตวันต รายโย
รายโย
สุขีติ
ยติ อายุโก
ภวะอภิวาทนาสีเล
ภวะอภิวาทนาสีลิสเน
สเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตจะสาธุกโลกพยาเวราโสกาสาตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุตถาโตทีภวันตุเตภวตุสัพพมะพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะตถาโตทีภวันตุเตภวตุสัพพมะพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะตถาโตทีภวันตุเต สัพเพพุทธาภลปัตตะปฏิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเตนะรักขังบันดามิสัพพะโส
อะระหังสัมมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังปิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิลำดับต่อไปกราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เมฆนะครับได้ลอยอยู่บนเบื้องฟ้าณภาอากาศบดบังสุริยะเทพเพื่อ
พยงยาเภาอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เดินทางมาท่านนายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ก็เดินทางมาครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอย่างสูงท่านสิริวัฒน์บุภาเจริญและคณะนะครับรองผู้ว่าสหวิทย์นะครับวันนี้ท่านมาร่วมในพิธีครอบครัวศรีหรักษ์โดยท่านสสกฤษณาศรีหรักษ์ในฐานะเป็นเจ้าภาพนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนลงมาจากบนฐานท่านพ่อด้วยนะครับเราจะนะฮะทำพิธีสักนิดหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณท่านสจจากอำเภอคลองแสนขันเป็นอย่างมากครับบูชากี่เหรียญนะได้ข่าวว่าจะบูชาเยอะ นะครับเราด้วยร่วมด้วยช่วยกันครับเป็นบุญกุศลอันใหญ่หลวงสสกฤษณาศรีหรักษ์ได้สร้างเหรียญหลวงพ่อพญาพิชัยไปทำพิธีกับหลวงปู่ศิลามาแล้วที่จังหวัดกาฬสินธุ์และมาปลุกเสกใหญ่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ที่ลานท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักครับสสกฤษณาศรีหรักษ์สสระวีเล็กอุทัยสสวารุษสิริวัฒน์นะครับวันนี้เราอยากจะทำสาธารณประโยชน์นะครับเจอวาตภัยอย่างแรงโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ครับเมื่อวันที่3 พฤษภาคม ในเวลา 4:30 น.เราเจอพายุอย่างแรงครับ นะข่าวกระแสสื่อดังไปทั่วประเทศไทย นะครับสสกฤษณาศรีหรักษ์ได้ดำริสร้างเหรียญ นะครับเพื่อนำเงินไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ ไปมอบให้กับโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์พิธีพราหมณ์ทั้งสอง ที่มาทำหน้าที่ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ต้อยจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ประสานงานต้องขอขอบคุณนะครับพระครูจากวัดไร่อ้อยนะครับผู้ดูแลด้านสถานที่พิธีการ ต้องขอกราบขอบพระคุณภิกษุสงฆ์ทุกรูปเกจิอาจารย์ทุกรูปที่มานะครับเป็นกำลังใจเป็นมิ่งขวัญใจบุญกุศลให้กับพี่น้องที่มาร่วมงานครับ ใครท่านใดที่จะจองเหรียญนะฮะจองเหรียญได้เลยหรือจะจองกับผู้ประสานงานก็ได้ ผู้ใหญ่หน่อยบ้านม่อนหินขาวอยากจะจองเหรียญเดี๋ยวมาจองได้กับผู้ประสานงานของท่านได้เลยครับ แล้วก็พี่น้องที่มาจากม่อนหินขาวเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องการจองเหรียญกัน ครับท่านใดที่จะจองเหรียญท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนะครับ มีคนมาถามว่าไปทำพิธีหลวงพ่อศิลามาแล้วใช่ไหมใช่ครับแล้วก็มาทำพิธี โดยมีเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์มาเป็นประธานในพิธีปลุกเสกโอ้โหถือว่า
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภาแฟมิลี่ทำคลิปต่อไปนะคะ
ศักดิ์สิทธิ์ทวีคูณนะครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณนะคะที่มารับชมนะคะ
วันนี้สสกฤษณาศรีหรักษ์และครอบครัวศรีหรักษ์ท่านนายกชัยศิริสุภรักษ์จินดาท่านสสระวีฤทธิอุทัยสสวารุศิริวัฒน์ขอขอบพระคุณพี่น้องที่มาร่วมงานมงคล งานบุญงานนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์สู่ครอบครัวของท่าน นะครับวันนี้มาร่วมพิธีปลุกเสกเหรียญ นะครับท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนะครับวันนี้เราได้ทำบุญได้ร่วมบุญได้รับบุญจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง นะครับวันนี้ถือว่า สำเร็จจริงๆนะครับอาจารย์พราหมณ์ทั้งสองเขาเก่งนะครับขอชื่นชมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแม่บ้านม่อนหินขาวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเนาะนะครับแม่บ้านม่อนหินขาวผู้ใหญ่หน่อยครับน้องอ้อยผู้ประสานงาน